One, two, three, come on!
Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ArponStation ค่ะ วันนี้เป็นเมนูโบราณหน่อยนะคะ นั่นก็คือแกงขี้เหล็กใส่ปลาย่างนะคะ วันนี้เมนูแกงขี้เหล็กจะเป็นแกงขี้เหล็กแบบภาคใต้นะคะ เราจะใช้ดอกขี้เหล็กนะคะ พริกแกง กะปิ กะทิ ใบมะกรูดนะคะ วันนี้แอบใส่หมูสามชั้นสไลด์ แล้วก็ปลาย่างนะคะ วันนี้ปลาย่างเราใช้ปลาทูนึ่งย่างนะคะ ก่อนอื่นเราเอา อาดอก ขี้เหล็กเนี่ยนะคะ ไปลวกแล้วก็ทิ้งน้ำ สองสาม รอบก่อน นะคะ แล้วก็มาโขลกรวมกับพริกแกงแล้วก็กะปิ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยวกะทิค่ะ เคี่ยวกะทิใน แบบนี้นะคะ ใช้กะทิครึ่งกล่องแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เขา เดือดประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วถึงจะใส่ ดอก ขี้เหล็กที่เราโขลกรวมกับพริกแกงแล้วก็กะปิไว้อะนะคะ ใส่แบบนี้ลงไปให้หมดเลยนะคะ ขี้เหล็กก็จะมีรสขมนะคะ สรรพคุณทางยาก็จะช่วยเรื่องขับถ่ายเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ เมนู เมนู เมนูนี้เป็นเมนูโบราณนะคะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะ ไม่ชอบหรือไม่เคยทานนะคะ หมูสามชั้น สไลด์นะคะ เราก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป หรือใครจะเลือกใช้เป็นกุ้งก็ได้นะคะ กุ้งสด เอามาสับก็ได้ หรือว่าหมูสับก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ปลาย่าง วันนี้ปลาย่างนะคะ คนใช้วิธีย่างด้วย หม้อย่าง อ่า ย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เอาเข้าไปอบในหม้อทอดแบบนั้นเลย เพราะว่าปลาทูเขาปลาทูนึ่งเขาสุกมาอยู่แล้วนะคะ ก็เคี่ยวต่อเลยค่ะ ตั้งไฟ อ่อนๆถึงปานกลางอะนะคะ เคี่ยวต่อจนน้ำกะทิข้นแล้วก็งวดลงแบบนี้นะคะ เมนูนี้บางคนอาจจะไปทานกับ ขนมจีนก็ได้นะคะ ทานคู่กับขนมจีนก็ได้ สังเกตว่าพริกแกงจะใส่พริกแกงน้อยๆอะนะคะ เพื่อไม่ให้เผ็ด มากนะคะ ก็ทานกับขนมจีนได้ ฉีกใบมะกรูดใส่เลยค่ะ เพื่อให้กลิ่นหอมนะคะ นี่ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยพร้อมทานเลยค่ะ เข้มข้นมาก สังเกตว่าน้ำแห้งน้ำงวดลงไปเยอะมากแล้วนะคะ เหลือน้ำน้อยๆแบบนี้ นะคะ เสร็จสรรพพร้อมรับประทานนะคะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยของครอบครัว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ